สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องเสียงลูกปืนนะครับที่มันดัง เวลารถยนต์สตาร์ทนะครับก็อาการก็คือ เสียงเกิดจากลูกปืนที่อยู่ในชุดเพลาขับหรือชุดฟลายวิลที่เป็นตัวคลัชนะครับมันเกิดแตก มีเสียงเก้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 งอันนี้เคสนี้ก็เกิดขึ้นรถผมเองครับแล้วก็รถเพื่อนอีกคนนึงนะครับก็เกิดเคสเดียวกัน แต่ว่ารถผมเนี่ยหมดประกันแล้วนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายในการ ซ่อมบำรุงอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับก็ผมก็บันทึกไว้นะครับก็มีสองคลิปด้วยกันนะครับคลิปแรกเป็นรถผมเองนะครับก็เสียงจะเป็นอย่างคลิปนี้เลยครับ โอเคครับเรามาฟังในคลิปที่สองครับว่าเสียงของอีกท่านหนึ่งเนี่ย อาการจะเป็นยังไงก็ตามนี้เลยครับ
เมื่อกี้มันดังยิ่งกว่านี้อีกเองลงมาช้าไง เมื่อกี้คือเสียงเสียดสีเลยอ่ะ ลงแล้ว
ก็ได้ฟังกันแล้วนะครับเสียงอาการนะครับที่ อาการลูกปืนแตกเนี่ยครับเสียงมันจะดังยังไงนะครับทีนี้ ผมก็เลยโทรประสานกับทาง call center นะครับ ต้องเท้าความก่อนว่าผมได้นำรถเข้าไปเช็คระยะที่ศูนย์แห่งหนึ่งที่แถวปทุมนะครับก็ เช็คระยะแล้วในตอนนี้มันมีเสียงดังอยู่บ้างนะครับแต่ว่าช่างได้เช็คแล้วปรากฏว่าบอกว่าเป็นเสียงปกติโอเค ซึ่งวันนั้นกลับมานะครับก็ขับกลับมาก็ไม่เป็นไรยังยังยังก็มีเสียงบ้างเท่าที่ผมผมขับรถทุกวันคนใช้รถทุกวันน่าจะเข้าใจนะครับว่ามันมีเสียงที่แปลกปกติ กว่าที่เคยเป็นแหละนะครับ นี้กลับมาเสร็จ เข้าศูนย์ช่วงเช้าเสร็จประมาณเที่ยงกลับมาช่วงประมาณ ห้าโมงหกโมงก็คือขับไปตลาดกับเพื่อนนะครับก็ตอนแรกในรถก็เสียงก็ได้ยินไม่ชัดหรอกเพื่อนลงจากรถไปเข้าเซเว่น นะครับก็เอ๊ะเสียงอะไรมันดังผมก็เลยบอกอ๋อเสียงมันดังนี่แหละแต่ช่างบอกว่า เอออาการปกติเสียงปกติของรถนะครับ ก็ตอนนั้นผมก็ยังไม่เอะใจจนกลับเข้ามา มาที่บ้านเพื่อนนะครับก็ลงไปรถเฮ้ยไม่ใช่แล้วเสียงมันดังดังกว่าปกติ ซึ่งในรถเนี่ยการได้ยินเสียงเนี่ยค่อนข้าง เงียบมากเลย ต้องเปิดกระจกดูเปิดประตูดูหรือลงไปดูครับถึงจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ ก็อาการนี้อ่าโอเคแล้วก็มันติดวันอาทิตย์ ศูนย์ก็ปิดนะครับ วันจันทร์ผมก็เลยประสานทางศูนย์ที่ผมนำรถเข้าไปเช็คระยะเนี่ย ว่าเออมันเกิดอาการนี้เออทางศูนย์ก็เลยประสานว่านั้นโทรแจ้ง call center เลย เพื่อให้เขานำรถยกยกเข้ามากับเข้ามาเช็คที่ศูนย์อะไรอย่างนี้ ผมก็ได้ประสานทาง call center นะครับ call center ก็แนะนำว่าให้นำรถเข้า มาจะจะนำรถยก มายกให้นะครับรถสไลด์ พาเข้าศูนย์ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ซึ่งศูนย์ที่อยู่ใกล้กับศูนย์ที่ผมนำไปเช็คระยะเนี่ยมันคนละที่กัน ซึ่งมันห่างไกลกันพอสมควรเลย ถ้าเราจะไปศูนย์ที่เราเข้าไปเช็คระยะเนี่ย มันต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินส่วนต่าง ต่อระยะทางเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็เลยเอาเข้าไปศูนย์ที่ใกล้นะครับ ก็คือศูนย์เพชรเกษมหกสิบห้านั่นแหละครับ ศูนย์ของเบสออนนะครับ ก็เข้าไปเช็ค เบื้องต้น ช่างรับไว้เฉยๆนะครับ แต่ว่ายังไม่ดูอาการให้ ก็ใช้เวลาดูอาการประมาณ สามถึงสี่ วัน เนื่องจากเขาบอกว่าคิวรถ ที่ที่ในศูนย์เขามันเยอะ ยังไม่มีเวลาดูให้นะครับ ก็ประมาณผมเข้าไปประมาณพุธ พุธช่วงช่วงบ่ายนะครับ ประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง เอารถเข้าไป เอ่อทางศูนย์โทรมาแจ้งอาการประมาณ วันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยครับว่าอาการน่าจะเป็นอันนี้ เดี๋ยวเขาขอรื้อละเอียดอีกทีนึง แล้วขอแจ้งอีกทีว่าจะเป็นอะไรก็ใช้เวลารื้ออีกประมาณวันสองวันครับ น่าจะมาวันพุธมั้ง เขาโทรมาแจ้งว่าอาการเป็นอย่างนี้ แล้วก็ ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ อาการก็คือหนึ่งลูกปืนแตกแน่นอนแล้วครับ อันที่สองเขาเช็คให้ เอ่อเขาบอกว่าตัวก้าน อะไรนะก้านกดคลัชลูกสูบกดคลัชอ่ามันมีรอยรั่วรอยซึม อันนี้ต้องเปลี่ยน อันที่สามคือชุดคลัชเขาบอกว่าชุดไอแผ่นคลัชเนี่ยมันมีเหมือนมีรอยรอยบิ่นเข้าไปนิดนึงเขาแนะนำให้เปลี่ยน ที่ผมก็เลยให้เขาแจ้งค่าใช้จ่ายมาบ้าง มาว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็ ผมตีกลมๆเลยประมาณห้าหมื่นต้นๆนะครับ ชุด ก้านสูบกดคลัชประมาณสองหมื่น ชุดคลัชประมาณสองหมื่นนะครับ ค่าแรงเขาเขาเหมารวมที่สิบชั่วโมงประมาณห้าพันสี่หรือสี่พันห้า ห้าพันสี่ผมจำไม่ผิดนะ ประมาณเนี้ยเขาเหมารวมไป เพราะมันต้องยกเกียร์ลงมาทั้งชุด ยกคลัชลงมาทั้งชุดนะครับ แล้วก็ ไอ้เคสเจ้าปัญหาไอ้ตัวลูกปืนเจ้าปัญหาเนี่ยค่าใช้จ่ายหลักร้อยมากครับ ลูกปืนผมจำไม่ได้ว่าตัวเท่าไหร่นะครับ ประมาณสี่ห้าร้อยเนี่ยแหละ แค่นั้นแหละ แต่ค่าใช้จ่ายอื่นที่ที่ต้องใช้เนี่ยค่อนข้างแพงมากนะครับ ซึ่งผมก็ลองดูแล้วที่ควรเปลี่ยนจริงก็คือลูกปืนอะเปลี่ยนแน่นอนครับ แล้วก็ตัวลูกสูบกดคลัตช์เขาบอก ผมก็ย้ำว่า อาการมันต้องเปลี่ยนใช่ไหมนะครับเขาบอกว่าใช่ต้องเปลี่ยนเพราะมันรั่ว ผมก็เลยขอให้เขาถ่ายรูปมา ซึ่งผมดูรูปแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่ารูปใหม่ก็ผมเขาให้เขาถ่ายรูปส่งไลน์มาให้ เนื่องด้วยผมติดงานทั้งวันเลย จันทร์จันทร์ถึงอาทิตย์ ไม่มีเวลาเข้าไปได้ดูเลยนะครับ ก็คุยโทรศัพท์ซะส่วนใหญ่แล้วก็ขอให้เขาส่งไลน์มาให้นะครับ ช่างก็ส่งมาให้ แล้วก็เปลี่ยนไปนะครับ ค่าใช้จ่ายก็เดี๋ยวผมแนบตัวบิลไปเสร็จให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะครับ โอเค อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อเรารู้ถึงอาการเนี่ย ผมก็เนื่องจากรถเราหมดประกันแล้วด้วยถูกไหมครับ เราก็เลยอยากหาอู่นอก ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะถูกกว่านะครับ ผมก็ถามไปหลาย ๆ ที่ อย่างนี้นั้นก็มีช่างนบอะไรเงี้ยครับ ก็ให้เพื่อนเพื่อช่วยสอบถามให้ว่าครับ ก็คือ เรื่องค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนเนี่ยเขาเรียกว่าไงค่าแรงอ่ะ อ่า ถูกกว่าแน่นอนครับ ถูกกว่าประมาณเกือบเกือบครึ่งนะครับ ก็ เอ่อที่ศูนย์เขาตีค่าแรง ห้าพัน อันนี้ก็ตีค่าแรงประมาณ สามพัน ประมาณนั้นนะครับ ประมาณกลมๆเฉยๆนะครับ ผมพูดกลมๆเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ ก็แต่ว่าเรื่องอะไหล่เนี่ยเขาไม่มีให้เราต้องไปหาอะไหล่มาให้เขาเอง ซึ่งเขาก็แนะนำว่าลองสั่งจากจีนมาสิ เอามาแล้วเดี๋ยวเขาประกอบให้เขารื้อให้นะครับ ก็จะเป็นประเภทนั้น แต่ว่าผมก็ลองเปรียบเทียบแล้วว่ารถเราไปอยู่ที่ศูนย์แล้ว ถ้าจะยกไปอีกมันต้องเสียค่ารถยกอีก ก็หลักพันหลักหมื่นอยู่เนาะก็แพงอยู่เนาะไม่ไม่ใช่ถูกๆเพราะผมอยู่ทางโซนบางแคเนาะ ช่างนกเขาอยู่ทางโซนอีกฝั่งเลยของกทมก็ต้องยกไปไกลพอสมควรนะครับ แล้วก็รถ ที่ศูนย์เนี่ยเขารื้อมาแล้วนะครับ มันต้องเสียค่าแรงอีกแล้ว ซึ่งเอาเอายกเครื่องลอยๆไปพร้อมกับรถเนี่ย ผมก็แบบ ไม่ไม่ดีมั่งเครื่องก็รถเอาเผื่ออะไรร่วงหรืออะไรตกเข้าไปในเครื่องอีก ก็ควรจะเป็นปัญหาเขาเรียกว่าเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่ายอีก ผมก็เลยเอาเปรียบเทียบแล้วว่ามันต่างกันไม่มากแล้วก็ โอเค เราเปลี่ยนอะไหล่ศูนย์อย่างน้อยมั่นใจอย่างหนึ่งก็คือศูนย์มันก็ยังมีวารันตีของการซ่อมบำรุงอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนศูนย์ แต่ว่าเลือกเปลี่ยนเฉพาะส่วนที่สำคัญส่วนที่จำเป็น อันไหนที่มันไม่ยังยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องเสียหายร้ายแรงจนต้องเปลี่ยน ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ก็โอเคใช้ได้ไปนะครับ แต่ก็ ค่าใช้จ่ายพอสมควรครับ ก็ฝากเป็นประเด็นหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ที่กำลังดูว่าเอ๊ะทำไมไม่เปลี่ยนอู่นอกบ้างล่ะอะไรอย่างนี้ ก็ผมก็หาครับหาสองสามเจ้าเลยแล้วก็มาเปรียบเทียบกัน ใช้เวลาคิดอยู่เป็นวันครับกว่าจะตอบศูนย์เหมือนกัน นะครับ ก็ เป็นไอเดียครับสำหรับเพื่อนที่หา อู่นอกหรือศูนย์ดีนะครับ ในกรณีที่หมดประกันแล้วต้องจ่ายเงินค่าซ่อมเอง โอเคครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถเกินแสนโลนะครับ รถผมเนี่ยลืมบอกเลยว่า ใช้ระยะที่ หนึ่งแสนสามหมื่นโลนะครับ ก็อาการก็เริ่มออกแล้วนะครับ ก็เป็นที่ตัวลูกปืน ผมเข้าใจครับว่าลูกปืนมันก็ต้องมีการสึกหรอบ้าง มีการอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่า นะมันก็ค่าใช้จ่ายก็จะแพงนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเป็นไม่ได้อยากให้เกิด อยากให้เพื่อนๆเนี่ยประสบปัญหานี้ก่อนที่จะหมดประกันหมดวารันตีนะครับ ก็สังเกตรถตัวเองให้ดีๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ซึ่งมันตอบไม่ได้หรอกครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรืออาจจะไม่เกิดเลยก็ได้นะครับ ซึ่งของเคสอีกคันนึงเนี่ยที่ที่ที่รู้จักกันเนี่ยครับ เขารถประมาณเกือบสี่ปีแล้วนะครับ ประมาณสามปีกว่าๆระยะทางอยู่ที่ เก้าหมื่น กิโลนะครับ ประมาณ เก้าหมื่น กิโลก็เริ่มมีอาการก็เคลมอันนั้นก็อยู่ในประกันก็คือเคลมได้นะครับ อันนั้นช่างก็แนะนำให้เปลี่ยนชุดคลัชเปลี่ยนอะไรนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ ไม่ต้องเสียก็คือถือว่าอยู่ในประกันก็เคลมได้ก็ถือว่าโชคดีไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถ ตัว MG GS นะครับ ก็ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณครับที่รับชมกัน ขอบคุณครับ